กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้บ่มีอิหยังหลาย จักสิเฮ็ดอิหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็น <laughs> พอดีว่าสิมากินส้มกินข้าวบ่ได้พี่น้อง ส้มมันที่หลานเอามาให้แต่บ้านบักนาวนะคะ เอาบักนาวกับอันบักนาวกับอันบักยมมาให้ บักยมกินบ่ทันพี่น้องมันขึ้นรา <laughs> มันขึ้นรา ก็เลยได้บักนาวพี่น้อง มื้อเช้านี้กับข้าวเป็นอัน
ข้าวผัด
ข้าวผัด โอ้ย ข้อยกินอยู่สี่ห้าคำพี่น้อง กินบ่ได้ได้ฮู้ว่ากินข้าว ข้อยกินบ่ได้ก็เลยกินนม นมเปรี้ยวนี่ล่ะ บัดนี้ก็อยากกินส้ม จริงๆ แก้มว่าสิไลฟ์สดแหละ แนมเห็นหน้าบ่ มันคือมืดแท้ จริงๆ ว่าสิไลฟ์สดแหละพี่น้อง มันสตรีมบ่ทันได้ได้นะคะ มันรอการยืนยันอิหยังของมันบุ หนูก็บ่เข้าใจคือกัน มันไลฟ์บ่ได้ นี่ก็เลยมาอัดเป็นคลิปเอา อยากส้มมาพี่น้อง มากินนำกัน ส้มบักนาว สะใจ
น้ำลายแตก
โอ้ย พริกเกลือหลานก็เฮ็ดมาให้ห่อหนึ่ง นี่แหละ บักนาวสี่ห้าหน่วยยังอยู่ส่ำนี้ ยังอยู่สองหน่วย มันบ่มีจานนะคะ เอากล่องโฟม เอารถพยาบาลมา
บ่แม่น
บ่
รถพยาบาลยังกินใหม่ขนาดนี้เลยเว้ย
พี่ก็นอนอยู่ทางข้าง
เฮ็ดอีหยังเนาะ
แต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย ก็สิเฮ็ดอีหยัง แต่นี่แหละ พอมีแฮงได้นั่งฮ่มไม้เย็นๆ ลมพัดมา จักสายๆ จักหน่อยช่วงบ่ายจั่งซี้ก็เข้าไปอยู่ในพัดลมล่ะ เพราะว่าแดดมันไล่ มดก็หลาย เจ้าถิ่นเขาหลาย <laughs> มาพี่น้องมากินส้มนำกัน โอ้ย แซ่บ บ่ต้องสงสัยนะคะ ว่าเป็นหยังคือใส่ชุดนอน ทำความเข้าใจว่าพี่น้องมันร้อน พอมันร้อนปึ๊บ เฮาสิใส่ชุดอื่นมันก็อึดอัด อึดอัด บัดนี้เหงื่อมันออกเนาะ มันก็บ่ ถูพัดลมแล้วก็บ่เย็น หยังบ่เย็น ก็เลยเลือกที่จะใส่ชุดนอน แต่ว่าอาบน้ำอยู่นะคะพี่น้อง อาบอยู่นะคะ <laughs> เลือกที่จะใส่ชุดนอน เพราะว่ามันบางแล้วมันระบายอากาศได้ดี ก็ใส่นี่ล่ะ เอาที่เราสบาย เพราะว่าจั่งใดในชีวิตประจำวันข้อยก็บ่ได้ย่างไปเล่นไสเนาะก็อยู่แต่ในแคมป์เจ้าของนอกจากไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปรับข้าวนะคะ ก็เลยใส่ชุดนอนนำกันกับพี่นี่แหละ มันร้อนพี่น้องมันอ้าวอ้าวอ้าวแล้วบัดนี้ก็เป็นผื่นพี่น้อง ผื่นร้อนแหมแสบบัดนี้ แซ่บ อยากไลฟ์สดอยู่ หลายหลายคนก็ขอเข้ามาว่าไลฟ์สดให้เบิ่งแหน่ อยากเว้า อยากพูด อยากคุยนำ เออข้อยก็คิดว่าจั่งซั้นเนาะ ก็ว่าสิกินส้มไลฟ์สดนั่นแหละพี่น้อง มันล่ะบ่แม่นรึใด มันว่าให้รอการยืนยันอิหยังบุข้อยก็บ่เข้าใจข้อยก็เข้าไปเปิดเบิ่งอยู่มันก็ข้อยก็เฮ็ดแล้วมันก็ว่ารอซั้นซี้มันก็โอ๊ยยุ่งยาก เพราะผิงก็ยากอยู่ผิงก็เบิ่งให้บ่ทันได้ได้อยากขายของอยู่แก้มก็เลยเออนี่ล่ะอัดเป็นคลิปไปคิดฮอดพี่น้องอยู่สิบ่มีคลิปลงเพราะว่าจักสิลงอิหยังแหน่ แต่ละมื้อแต่ละมื้อกินแล้วก็นอนคือจั่งว่าแหละ
กินแล้วก็นอนแล้วก็ตื่น
ข้อยสิเว้าสู่ฟังข้อยว่าน้ำหนักข้อยลงแท้แท้ชั่งก่อนมานะคะ89 กิโล กลับไปสิบ่เหลือ บู๊ยเว้าไปแล้วเดะจักสิลดบ่ลดจักสิเหลือเท่าใด
บ่แนมบ่เห็น
เอ้พี่อยู่ทางหลัง
สวัสดีค่ะ
มันร้อนอากาศมันร้อนก็อยากกินส้มกินแสว
4 โมงแล้วตัวนี้
โอ๊ยมีแรง
4 โมงแล้วแก้มอีกชั่วโมงหนึ่งเราก็ได้กินข้าว ฮอดเที่ยง
ข้อย บ่มักข้าวผัด ข้อยก็เลยกินบ่ได้ปานใด
อื้อ
พี่ ขออภัยนำท่านั่งนำเด้อนำชุดนำเด้อพี่น้องแซ่บ
โอ้ นั่งอยู่นี่ก็นั่งแนมเบิ่งแต่คนไปหาเห็ด
อ้อมีแรงเอ้า ตกใจเล็กน้อยปั่นจักรยาน
มันนกอิหยัง
เอาเม็ดมันออกนะคะ เปลือกปอกเปลือกเอาเม็ดมันออก เอาออกบ่เบิดมันสิขมคำใหญ่ๆโอ๊ยเห็นแนมเห็นบ่ มาพี่น้อง มันแก้ขัดได้นะคะ มีแฮงพร้อม มากินส้มอากาศร้อนๆ กินแล้วบัดนี้ก็แล่นเข้าห้องน้ำ <laughs> มืดมันก็สิมืดเนาะ มืดอยู่บ่สู มืดอยู่ละเกด จักสิหันไปทางใด
มืด มันเป็นเงาเงา มันเป็นเงาเงา
ก็สิเหลือไว้สองหน่วย เอากินมื้อหลัง <laughs> ซ้ำสิครบ 14 มื้อ แต่กินหลายมันสิขี้แตก เพราะห้องน้ำแฮ่งไกล สิแล่นจั่งใดล่ะทันคะ ขี้ได้ส่งบ่
กินนำแหน่จักคำ วันสุดท้าย
แซ่บบ่ แซ่บเด้อ จักสิเฮ็ดหยังเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น เบิดละพี่น้อง
หอม
อากาศดีดี ได้ยินเสียงลมบ่ ลมวือวือวือ เบิ่งโบกแป๊บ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 อยู่ โอ้ย บักนาวเหี่ย งานสองหน่วยสิเก็บไว้ ไปกินมื้อหลังอีก ไปละพี่น้อง เดี๋ยวมีหยังกิน เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเรื่อยๆ นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ